สวัสดีค่ะ พบกับ Doodi In England ค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะทุกคนค่ะ มาจัดหมูกระทะเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยเฮาจ้าหมูกระทะหรือว่า hotpot บาร์บีคิวไทยเฮานี่เอง ผักก็มาเป็นสวนเลยจ้า แบบนี้เลยมีกระเทียมป่า ผักกาดขาว แล้วก็มีเคลด้วยนะคะ จากสวน หมูกระทะต้องแบบนี้จ้ะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ หมูกระทะต้องย่างกินร้อนๆแล้วจะแซ่บแบบนี้เลยจ้ะใส่ลงไปเลย มีปลาหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึกด้วย แบบนี้เลยจ้า ปลาหมึกสดๆจ้ะ สดๆเลย ผักสดด้วยนะคะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกแกมจ้ะในถาดแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะทานแบบเกาหลีมาจ้ะมาแซ่บนำกัน ทานแบบเกาหลีต้องใส่แบบนี้ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มลงไป กระเทียมลงไป แบบนี้เลยจ้ะยั่วๆจ้า มาจ้าทุกคนจ้ะสวัสดีปีใหม่ไทยจ้ะดื่มชามีฟองกันจ้ะ Happy สงกรานต์ Festival Thai New Year จ้า สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะทุกคนค่ะ มาดื่มชามีฟองกันแล้วกับหมูกระทะนะคะ แซ่บๆนำกันจ้า คนค่ะ มีความสุขหลายๆ ทุกคนนะคะ ปีใหม่ไทยเฮา ชามีฟองจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปกินหลังกล้องค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไป ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ แล้วก็วันครอบครัวนะคะ ให้ทุกคนมีเวลาดีๆ กับครอบครัว แล้วก็มีเวลาดีๆ กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ